สบายดี สบายดีพี่น้อง เกียมอาหารลงค้ำวัดมื้อจังหันพี่น้องเอ๋ย ลวกผัก กินกับลาบปลา ลวกมะเขือยาว แล้วก็ลวกผักตังโอจ้ะ Good morning, good morning. สบายดียามเช้า สบายดียามเช้ามืด เตรียมอาหารลงค้ำวัด ถืกมื้อจังหันพี่น้องเอ๋ย ลวกผักตังโอ ลวกมะเขือยาว แล้วก็ลวกดอกแคพร้อม สบายดี สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องป้องปาย สบายดียามเช้าพี่น้องป้องปาย มาเด้อ มาเด้อ ทำของจังหันพี่น้องเอ๋ย ลวกผักตังโอ ลวกมะเขือยาวกินกับลาบปลาเนาะ สิเอาลาบปลาหั้นแหละลงจังหันวันเพ็ญพี่น้อง เกียมแต่เดิกแต่ดื่นยังบ่ทัน จักหน่อยเพิ่นก็ทำโป่งเลยพี่น้องเอ๋ย ตำโป่งโป้งโป้งโป้งแล้ว สวยงามเลย ดอกแค ลวกดอกแค ลวกผักตังโอ ลวกมะเขือยาว แกมกับลาบปลา เอาลงค้ำวัดพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องป้องปาย สบายดี สบายดี ขอบคุณเด้อที่เข้ามาฮับชม ขอบคุณเด้อ มาบุญนำกันเด้อพี่น้อง มาบุญนำกันเด้อ ค้ำชูอยู่ดีมีแฮง ปังๆ หน้าที่การงานเด้อ มะเขือยาว มะเขือยาวสามหน่วย แล้วก็ลวกดอกแค แล้วก็ลวกผักตังโอพี่น้อง เกียมแต่เดิกแต่ดื่นมาค้ำวัด เดี๋ยวแจ้ง แจ้งตะเว็นบ่ทันพ้น โพ่ก็ตำโป่งปุ้งปุ้งปุ้งแล้วพี่น้องก็เกียมลง เกียมลงค้ำวัดพี่น้องเอ๋ย เก้าล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ว้าย พี่อิน พี่อิน มากินนำ ว้า พี่อิน ขอบคุณค่ะพี่อิน บ่ได้ไปหาพี่อินบ่อยนักก็ขอโทษนะพี่อินนะ ทำเครื่องลงค้ำวัดพระอินเอ้ย ถืกมื้อค้ำวัดพระอิน ข้อยก็สิลวกผักลวกหญ้าลวกแม่นหยังนี่แหละลงไปค้ำวัดนำเพิ่น ตื่นแต่เดิกนะ มื้อนี้พิเศษนะ พิเศษพิโสนะมื้อนี้นะ ลงค้ำวัดพี่อินเอ๋ย ผักตังโอลวกแล้ว ก็มาลวกดอกแค นี่ ตื่นเดิกคือกันนะพี่อินนะ หนาวบ่พี่อิน หนาวบ่ นี่ สวยๆ งามๆ เลย มะเขือนี่สุกแล้วบ่ บีบเบิ่ง ว้าว เดี๋ยวจักหน่อย นี่นะ กินกับลาบปลา <laughs> พี่อิน พี่อิน เลิฟสอง ขอบคุณค่ะคุณพี่ เลิฟสาม อ้าว เลิฟสอง เลิฟสาม ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณ <laughs> หนาวบ่ หนาวบ่ 15 ล้าน ดวงตา thank you so much thank you ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวข้าวข้อยก็สุก ข้าวก็นึ่งข้าวพอ แจ้งสลัวเสลี่ยแล้ว อ้าย แชร์ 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 ลุกแล้วบ่พี่อินบ่ ยังตุ้มผ้าอยู่บ่ สุกแล้วมะเขือ มะเขือ ต่อไปกะผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดา ผักกะเดา นี่ ผักกะเดาข้อย ผักกะเดากินกับลาบปลาพี่น้อง โอ้ย กล้องข้อยก็ทันสมัยขนาดเด้อ กล้องข้อยนี่ ลักก็งกง่อยงกง่อยอยู่ <laughs> นี่ มะเขือ มะเขือยาวจ้า ผักกะเดาข้อยก็มาลวกให้มันฮ้อน เพราะว่ามื้อวานนี้ข้อยก็ลวกเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็เข้าตู้เย็น ก็มาอุ่นให้มันอุ่น ให้มันอุ่น ให้มันอุ่นซุยๆ แล้วจั่งกินพี่น้องเอ๋ย อุ่นซุยๆ เลย ผักกะเดา ผักกะเดา ขอบคุณเด้อ 17 ล้านดวงตา ขอบคุณ ขอบคุณ ว้าว ฮัลโหล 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 my friend thank you thank you so much love you love you thank you thank you ลี โอ้ย อ่านบ่เป็นเด้ พี่อินเลย อ่านบ่เป็น พี่อิน thank you love song thank you thank you love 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 แล้วนะ ผักกะเดานะ นี่นะ นี่ ต่อไปข้อยก็สิมาอุ่น อุ่นลาบปลาจ้ะ อุ่นลาบปลา เฮ้ย นี่จ้ะ พี่น้อง ลาบปลา เอาอุ่นเลย เอาอุ่นเลย นี่ เอาน้ำใส่นิดๆ นะ แล้วก็กึบไว้ กึบไว้ กึบไว้ ปงข้าวก่อน บัดนี้ปงข้าวก่อน พี่อินเอ้ย ข้อยอ่านบ่เป็น <laughs> พี่อินล้มไว้แน่พี่อิน อุ่นลาบปลานะจ๊ะ ตัวนี้นะ แล้วไปปงข้าวก่อนบัดนี้ โอ้ย คนน้อยใหญ่กล้องก็เด้อ นี่ลักกล้องของพี่อินนี่ ลักกล้องทันสมัยบ่ เฮ็ดด้วยไม้ไผ่อย่างดีเลย ลักกล้องข่อยพี่อินจ๋า โอ้ย ปงข้าวก่อนบัดนี้นะฮะ นี่นะ ว้าย ผักกะเดา ผักกะเดาลวกเรียบร้อย ลวกเรียบร้อย ผักกะเดานี่ลวกแล้ว เอาลงวัดจ้ะ อายจนต้นเลย ก็มีดอกแค มีมะเขือยาวนี่นะ นี่ ดอกแคสีสวยสดเลย แล้วก็ลวกอันผักตังโอ เกียมลงวัดพี่อินจ๋า นี่นะ นี่นะ แล้วก็ปงข้าวก่อน บัดนี้ปงข้าวก่อน โอ้ย มีตัวดิบนำ ผักตังโอเนี่ยมีตัวดิบนำพร้อมนี่ ใผอยากกินดิบก็กินเลย แล้วก็มีผักสลัด ผักสลัดสวยๆ งามๆ เลย ผักสลัดนี่ก็ดอ สวยก็ดอ สวยก็ดอ มื้อนี้ลุกพิเศษเลย ลุกแต่เดิกแต่เช้า ลุกสวยก็บ่ทันเนาะ ตะเว็นบ่ทันพ้น โป้งโป้งโป้งเลย โอ้ย ตีแต่เดิกแต่เช้าก็ดอ นี่ นี่ ผักสลัดอันนี้ จากสวน ผักสลัดจากสวนสวยๆ งามๆ เลย เอาลงค้ำวัดจ้ะ ขอบคุณเด้อ นี่ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่ คุณพี่ค่ะ ก็เกมไว้ส่ำนี้ ก็บ่เกมส่ำนี้ก็บ่ทัน 6 วันถืกเทื่อหนึ่ง พยายามให้ได้ ข้าวนี่ เอาติบข้าวมา สิปรุงข้าวละ ปรุงข้าวละบัดนี้ ว้าว ว้าว ผักกะเดานี่ยังอยู่ อยากยามใดก็เอามาลก ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> โอ้ย สุกแล้วบ่ ปรุงข้าวก่อน ว้าว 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 ลูกฮักกายกินกาแฟพี่อินเอ้ย เนี่ย ผักงามๆ สวยๆ ปรุงข้าว ปรุงข้าว กระดูกสวยข้าวข่อย สวยๆ งามๆ เลย ว้าย หนาว ข้าวร้อนๆ ว้าว ข้าวกะแดงติ๊บๆ ว้าว หนาว ยามมื้อเช้านี่หนาวเย็นจ้อยๆ สวยมากกะแนวหนึ่งนะ ลงค้ำวัดจ้ะ ใส่บาตรหยาดน้ำ มาเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆ ต้องเผื่อไว้แบบนี้ เฮาแล้วเฮาก็ปกไว้เนาะ ผ้าห่มมาปกไว้ ตุ้มไว้ มันก็อุ่นคือเก่า แล้วก็เฮาก็หาแต่งโตแต่งตอง เอาลงไปค้ำวัดจ้าพี่น้อง ติดตามตอนต่อไป ร้อน ร้อน ข้าวสวยๆ งามๆ นี่ข้าว หนึ่งติ๊บ สองติ๊บ เอาลงไปสองติ๊บพี่น้อง ติ๊บหนึ่งอันใส่บาตร นี่ข้อยย้านหลงหมู่ ข้อยก็เขียนชื่อใส่ <laughs> ข้อยย้านหลงหมู่ ข้อยก็เขียนชื่อติ๊บข้าว เขียนชื่อข้อยเองใส่ แนมหาก็เห็นโลด <laughs> นี่สองติ๊บเอาลงไปค้ำวัดจ้า ติ๊บหนึ่งก็ใส่บาตร ติ๊บหนึ่งก็หาค้ำวัดจ้า นี่ ติ๊บนี่ไว้กินอยู่เฮือนจ้า ได้สามติ๊บจ้า ว้าว ว้าว คั่วลาบก็สุกแล้ว คั่วลาบก็สุกแล้ว นี่ ลวกผักก็สุกแล้ว เอาติ๊บข้าวมาตุ้มไว้ <laughs> มานี่ ลาบปลาข้อยก็สุกแล้วเด้อ ลาบปลาข้อยเบิ่งหม้อก่อน สุกแล้ว สุกแล้ว ปรุงหม้อก่อนเด้อ <coughs> ปรุงหม้อก่อน ปรุงหม้อก่อน ว้าว สุดยอด สุดยอด โอ้ย หนาว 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 นี่ คั่วลาบปลา อายต้นๆ เลย เอาผักหอมมาซอยใส่ก่อน <coughs> ร้อน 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 ผักหอมเก็บจากสวนสดๆ เลย ขอบคุณเด้อพี่อินเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาหอมป้อมโหยหน้าก่อน หลายคนลงเด้ บ่แม่นผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ในวันหนึ่ง 10 ปลายครอบครัวเอาลงไป 10 ปลายหลังคาเฮือน เอาลงไปค้ำวัดนะจ๊ะ โรยด้วยหอมป้อม นี่ แล้ว เครื่องค้ำวัดข่อยแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า ว้าว ว้าว นี่ เอาหอมป้อมโรยหน้าแบบนี้จ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่ขั่วลาบปลา นี่ก็ลวกผักเนาะ ลวกผัก อันนี้ก็ผักดิบนะ ตัวนี้ก็ผักดิบนะ ผักดิบนี่ข้อยจะใส่ถุงยางนะจ๊ะ เอาลงค้ำวัดจ้ะพี่น้อง ใส่ถุงยางลงไปเลย นี่ นี่ลงค้ำวัดจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็ใส่แบบนี้ นี่ ก็เอาถ้วยใส่แบบนี้ ก็ย่อลงไปเลยเนาะ นี่แนวค้ำวัดจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วแล้ว บุญนำกันเด้อพี่น้อง